สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาเก็บ กล่องกล่องหนึ่งนะครับผมเป็นกล่องที่ ข้างในจะมี ดาบเล่มนี้นะครับเป็นดาบ ultimatum นะครับผม สามสล็อตนะครับ ในช่วงต้นเกมนะฮะ แล้วก็ อีกอันนึงที่สำคัญนะครับผมเป็นสูตรน้ำมันนะครับผมสูตรน้ำมันเป็น cursed oil นะครับ อยู่ในกล่องกล่องนั้นนะครับผมแต่ว่ากล่องนี้มันจะต้องใช้กุญแจนะครับผม มันจะต้องใช้กุญแจนะครับซึ่งเดี๋ยว location นะครับผม location จะอยู่ที่ ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่เมือง วีเลนนะครับผม วีเลน No Man's Land นะครับผม เยื้องๆลงมาด้านล่างนะครับผมทางซ้ายหน่อยนะฮะ อันนี้ตัวเมืองจะอยู่ทางนี้เนาะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับผม ประมาณแถวนี้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆมาถึงแล้วเนี่ยมันจะเห็นแคมป์ที่เป็นแคมป์โจรตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดเราจัดการโจรตรงนี้เนี่ยมันจะมี มันจะมีตัวหนึ่งตัวนี้นะครับผมพอจัดการเสร็จมันจะได้กุญแจนะครับผมเป็นกุญแจสำหรับเปิดกล่องนะครับเพราะว่ากล่องมันจะต้องใช้กุญแจเปิดด้วยนะครับผม ก็จัดการตัวนี้นะครับผม หลังจาก จัดการตัวนี้แล้วนะครับอย่าลืมเก็บไอเทมนะครับผม กุญแจนะครับ เดินตามทางมานะฮะ เดินมาเรื่อยๆนะครับผม หลังจากถึงตรงนี้มันจะมีโจรอีกสองคนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราจัดการแล้วเนี่ยมันก็จะมีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็ใช้กุญแจเปิดกล่องตัวนี้แล้วก็เก็บไอเทมให้เรียบร้อยเลยนะครับผม โอเคยังไงคลิปนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ